สวัสดีครับ พบกับช่องณนนท์เจ็บก็วิ่งนิ่งได้ไงนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox Map Blox Fruit นะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สอนเทคนิคการฟาร์ม mastery ผลไม้ปีศาจแล้วกัน แบบ เราไม่ต้องรี stat เลย ก็คือ stat หนึ่งอ่ะ stat หนึ่งเราไม่ต้องรีเลย เพราะปกติแล้วเวลาเราฟาร์มเราต้องไปรี stat ใช่ไหมเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะให้ผลทำ damage ได้ แรงๆ เพื่อที่แบบเวลาเราตีมอนเลือดแดงๆ แล้วเราก็ค่อยสลับมาเป็นผล มันถึงจะแรง มันถึงจะฆ่ามอนได้ถูกไหมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะว่า trick นี้ก็ทำยังไงกัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายเทคนิคนี้ให้ฟังนะว่าเราจะทำยังไง ก็คืออันดับแรกเราก็ต้องมีเพื่อนก่อนหนึ่งคน แล้วเราก็ตีได้แค่บอสอย่างเดียวนะ เราจะไม่สามารถที่จะตีพวกมอนธรรมดาได้ เราจะทำได้แค่บอสอย่างเดียว เราอะต้องทำ damage ใส่บอสตัวนั้นนะที่เราจะไปเก็บ mastery นะ พี่แนะนำก็ตีไปสักประมาณให้มันเกิดครึ่งหลอดก็ได้นะ เพราะว่าเราต้องตีให้ damage อะมันมันติด top ถ้าสมมุติว่าเราทำ damage น้อยไปอย่างเงี้ย เราไปตีแค่ทีสองทีอย่างเงี้ย damage เรามันไม่ถึงอะ damage เราไม่พออย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ทั้งเลเวล ไม่ได้ทั้งเงิน ไม่ได้ทั้งอะไรเลย โอเคนะ พอเลือดบอสเหลือสักครึ่งหนึ่งเสร็จปุ๊บ ให้เราสลับมาที่ผลไม้ปีศาจ พอกลับมาที่ผลปีศาจเสร็จปุ๊บ ก็ให้เรา ใส่ skill ผลไม้ปีศาจอะใส่ไปที่บอสตัวนั้นทีเดียว skill เดียวก็พอ แต่ขอให้โดนนะ ต้องโดนนะ พอใส่ skill ที่บอสตัวนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็ให้เพื่อนเราอะ ตีบอสตัวนั้นได้เลย เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะ โอเค นี่นะ พี่ตีไปสักครึ่งหนึ่งแล้ว พอพี่ตีไปครึ่งหนึ่งเสร็จปุ๊บ พี่ก็ skill ปุ๊บ แล้วพี่ก็ถอยให้เพื่อนไปตี อ่า ให้เพื่อนฆ่า อย่าดูนะ ว่าพี่จะได้ mastery เท่าไหร่ เห็นไหม ได้ mastery เราแค่จิ้มไปทีเดียว เห็นปะทุกคน เดี๋ยวเอาใหม่นะ พี่ไปจิ้มบอสก่อน พี่ตีไป เนี่ยตีไปสักประมาณเท่านี้นะ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บ พี่ก็เล็ง skill ยังไม่โดนนะ ยังไม่โดน ยังไม่โดน โอเค โดนละ พี่ก็จะถอยออกมา แล้วก็ให้เพื่อนเราไปตี เดี๋ยวดูนะ ถ้า damage เราไม่ถึงอะเราจะไม่ได้อะไรเลยนะ ถ้า damage เราไม่ถึงก็แนะนำว่าให้ตีไปสักครึ่งหลอดแล้วกัน เดี๋ยวไปตีมอนโลกสามแล้วก็ระวังเราตายด้วย เห็นไหม เราได้ mastery ของ ผลปีศาจมา โดยที่เราใช้ผลปีศาจจิ้มแค่ทีเดียวเอง โอเคครับ มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือเราต้องทำ damage ที่บอสตัวนั้น ให้ได้สักครึ่งหนึ่งก็ได้ อ่ะ สักครึ่งหนึ่งคือครึ่งหลอด แล้วเราก็สลับมาเป็นผลปีศาจ แล้วเราก็ใช้ skill ผลปีศาจตีบอสตัวนั้น แล้วหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนปิด job เลย แค่นั้นเราก็จะได้ mastery มาแบบง่ายๆละ โดยที่เราไม่ต้องไปรี stat เลย ดูนะ ตายละ โอเค พี่ก็หนีไป ทีนี้เราก็รอให้ Mastery มันเด้ง ถ้าเราไปตีบอสที่มันเลเวลสูงๆเงี้ย เห็นไหมดูดิ Mastery เด้งพรวดเลยอะ พี่ไม่ได้อัพเลยนะ เห็นไหม Blox Fruits หนึ่งเลย เพราะว่าพี่ไม่ได้รี stat เลย อ่า เราจะไม่ต้องเสียเงิน เราไม่ต้องเสียเงิน F ก็ได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับน้องๆที่ยังไม่รู้นะว่าการฟาร์ม Mastery แบบเนี้ย มันก็ทำได้นะ เอาไว้คลิปหน้าพี่จะหา trick ดีๆมาฝากน้องๆแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย